อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับในเกมไอ้ไม่ใช่เกมเป็นกับเว็บไซต์ bloxth dot com นะครับ เดี๋ยววันนี้นะจะมาสอนวิธีการซื้อรหัสนะครับ แล้วก็ซื้อ Game Pass rate เจ็ด นะครับ ทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้นะครับหมวดหมู่ยอดฮิตก็จะมีประมาณนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามากันที่อ่าซื้อ ไอ ดี Roblox นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะซื้อ Game Pass ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ บริการนี้ถือว่าทันใจแล้วเร็วมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากดมาที่บัญชี Roblox อ่ะเข้าไปนะครับนี่ครับจะมีให้เราเลือกนะครับ ผมอยากจะได้เป็นไก่ตันโมจิ วี สอง ตื่นนะครับ อืม นี่นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนครับ ก็คือเราจะได้ไก่ตันโมจิ วี สอง ตื่นนะครับเลเวลตัน การันตีโมจิตื่นนะครับ สุ่มหมัด สามถึงห้า หมัด นะครับ แต่ที่ผมผมซื้อไปแล้วนะ ตัวหนึ่งนะครับ มันได้หกหมัดนะ จริงๆ อันนี้น่าจะหกหมัดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ โอกาสสุ่มได้โซกิต้านะครับดาบสุ่มขั้นต่ำหนึ่งเล่ม ผลปีศาจไม่ถาวรในคลัง การันตีผลตื่นนะครับ แล้วก็เงินเบรีเงินสุ่มนะ แต่ละไอดีจะไม่เท่ากัน โอเค นี่นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีเป็นแบบมีค่อนข้างหลายตัว นะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ ก็อยากได้ตัวไหนก็ซื้อได้เลย นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยอ่าซื้อมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ย <laughs> มีหลายตัวนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกนะ อืม ซื้อไปเล่นได้แบบตึงๆเลยนะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรหัสที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับ ในราคา แปดสิบเก้า บาทนั่นเอง นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะสังเกตว่าผมมีผลโมจิ มีดาบ อ่าเอ็นมานะครับ ผลโมจิ skill V อ้าว มัดยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ดูเนี่ยเป็นผลตื่นแล้วนะครับ สามารถกดต่อยได้นะครับ โบะนะครับ ก็อาจจะต้องไปเก็บอีกนิดนึง นิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวเลย นะครับ มาดูในส่วนของดาบนะครับ ดาบที่เราได้เนี่ยก็จะมีเป็นเคียวนะครับ มีเป็นอ่าเอ็นมะ นะครับ มีสไปกี้ไทเดนนะครับ พร้อม mastery สามารถเล่นได้ เกือบทุกดาบนะครับ อันนี้ดาบมันคงไม่มีใครเล่นหรอกเนาะสำหรับเจ้าบิเซนโต นะครับ และผลปีศาจผมจะได้เป็นอ่าผลแมกมานะครับอืมประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำก่อนเลยว่ามันเป็นการอ่าสุ่มนะอะไรเนี่ย เสือกูรู้ <laughs> เฮ้ยเอ็งด่ากันแรงเกินน้อง ด่ากันแรงไป ประมาณนี้นะสำหรับของในตัวนะตัวนี้ก็ถือว่า ก็โอเคครับ ได้ผลโมจิการันตีนะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับว่าสุดนะครับ ก็ต้องไปสุ่มกันเองนะครับ ว่าพวกคุณเนี่ยจะได้รหัสแบบไหนนะ โอ้โห อะไรนะ มึงมาหนึ่งหนึ่งอย่าลืมดิ มึงโหดร้ายกันจังวะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการซื้อ Game Pass เรือเร็วในตัวนี้เลย นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงสัก สองร้อยยี่สิบสองไลค์นะ ผมก็กะว่าจะแจกรหัสนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสอนวิธีการซื้อเรือเร็วกัน นะครับ ไปกันเลย อ่าโอเคครับ เราเข้ามาที่อ่าร้าน BloxTH นะครับเลื่อนลงมานะครับ บัญชีอ่า Roblox ตรงนี้เลยนะครับ Game Pass นะครับเลื่อนเร็วนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับ กดไปที่หมวดหมู่ หรือจะกดทางขวาบนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราไปที่เติมเงินนะครับเติมเงินจะมี สาม อย่างนะครับ จะมีเป็นเติมเงิน True Wallet นะครับ เติมเงินพร้อมเพย์แต่เติมเงินพร้อมเพย์เนี่ยจะโดนค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วน True Wallet เนี่ยจะโดน สิบจุดเจ็ด อ้าว แล้วต้องทำยังไงถึงไม่เสียค่าธรรมเนียม ไปที่ True Wallet Gift ตรงนี้นะครับ ลิงก์อั่งเปานะครับ อันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเขาก็มีบอกได้ทำยังไงนะ เพราะว่าหลายๆเว็บหลายๆที่ก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเติมเข้าไปในเว็บก่อนนะครับ ห้าสิบ บาท ตอนนี้ผมได้ซองอั่งเปามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ซองอั่งเปาไปเลย แล้วก็ทำการเติมเงินเดี๋ยวนี้นะครับ เติมบัตรสำเร็จแล้วนะครับผม เรากดมาที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็จะได้ยอดคงเหลือตรงนี้เพิ่มเป็น ห้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกดไปที่ Game Pass นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นการใส่ ไอ ดี Pass นะครับ ก่อนซื้อนะครับ อ่านตรงนี้ให้แน่ใจก่อนนะครับ ก็อ่าปิดสองขั้นนะครับ ปิดพินนะครับ อ่า แค่นี้เลยนะครับ อืม นี่นะครับ ก็เข้า อย่าไปเข้าเกมนะครับ ตอนกดซื้อปุ๊บเนี่ย อย่าเพิ่งไปเข้าเกมนะครับ รอให้มันขึ้นสำเร็จก่อนนะครับ อืม อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะทำการใส่ ไอ ดี Pass นะครับ อ่า ตอนนี้ผมได้ทำการใส่ ไอ ดี กับ Password ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกด อ่าชำระเงินเลยนะครับ นี่นะ เป็นเรือเอสมัตอาคีนะครับ ห้าสิบบาทนะ ปึ๊บ นี่เขาก็จะแจ้งมานะว่าวิธีการชำระเป็นแบบไหน ค่าธรรมเนียมอะไร อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะ กดยืนยันได้เลย นี่นับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ประวัตินะครับ นี่นะครับ Game Pass Blox Fruits นะครับกำลังดำเนินการ โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้เรือเร็วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้กันดู อ่า นี่นะครับ โคตรเท่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับ ยอดไลค์นะครับ ครบตามเป้าแล้ว เดี๋ยวผมจะแจกรหัสนี้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ชอบคลิปฝากที่จะกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้